ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวยูทูบทุกท่านนะครับ ก็ห่างกันไปนานนะครับทิ้งช่วงกันไประยะหนึ่งนะครับ ก็นานพอสมควรนะครับ เนื่องจาก ติดภารกิจนะครับไม่ค่อยมีเวลาว่างนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับมีเสียงแทรกเข้ามาครับก็จะมีเสียงเพลงครับเนื่องจากเป็นงานกลางหมู่บ้านนะครับ วันนี้ครับเป็นวันหยุดนะครับก็ถือโอกาสนะครับมาทำคลิป ลงให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ นำสมเด็จวัดระฆังนะครับ สภาพใช้ศึกนะครับ ก็เก่านะครับมีเนื้อหามวลสารเต็มองค์นะครับ เราจะมาดูกันนะครับว่า เนื้อหามวลสาร เยอะมากน้อยขนาดไหนนะครับเยอะหรือว่ามากน้อยแค่ไหนนะครับดูกันนะครับ สำหรับจุดดำนี้นะครับก็คือก้านธูปนะครับนี่คือเศษก้านธูปนะครับ นี่ พุทธคุณนะครับ มวลสารต่างๆนะครับ เต็มองค์นะครับเม็ดแดงเม็ดดำมีให้เห็นนะครับ เดี๋ยวเราจะลองจับกล้องดูนะครับว่า จะพบเนื้อหามวลสารมากน้อยแค่ไหนนะครับนะครับเม็ดนะครับมวลสารนะครับ ด้านหลังนะครับนี่ด้านหลังนะครับมวลสารเยอะทีเดียวนะครับสำหรับ
เจ้านี้
ลองดูนะครับแสงอ่าครับเปิดแสงนะครับ
เจ้านี้
เปิดแสงกับสีก็จะเปลี่ยนไป
เจ้านี้
ไปอีก สีหนึ่งนะครับจะ สีไม่แน่นอนนะครับสำหรับ ใช้กล้องนะครับ ไม่เหมือนองค์จริงครับองค์จริงจะก็ออกจะเป็นสีขาวอมเหลืองนะครับ ครับเม็ดอันนี้มวลสารนะครับ สารพุทธคุณผงพุทธเกอะไรเต็มไปหมดนะครับนะครับ นี่คือก้านธูปนะครับนี่คือก้านธูปเดี๋ยวจะ <coughs> เดี๋ยวจะ ซูม
เจ้านี้
ไม่ซูมครับคือเดี๋ยว จะใช้กล้องนะครับ กล้องส่องให้ดูอีกครั้งหนึ่ง
เจ้านี้
ถ้าใช้กล้องแล้วนะครับมันก็จะสะท้อนแสงกลับนะครับมันก็จะมองไม่ชัดนะครับ
เรื่องเลย
นี่นะครับ ซูมดีกว่านะครับเพื่อความ
ตัดหนู
ใช้แสงแล้วมันก็จะสะท้อนเกินไปนะครับทำให้ไม่ชัดนะครับ นี่ครับนี่คือเม็ดมวลสารนะครับ นี่ครับอันนี้ อันนี้คือ ก้านธูปนะครับ กล้องก็ไม่ค่อยชัดนะครับเนาะ ก็ต้องขออภัยไว้ในที่ด้วยนะครับ
เจ้านี้
อีกทีนึงนะครับ นี่ครับนี่คือก้านธูปนะครับเนาะ ชัดเจนนะครับนี่เป็นแท่งนะครับ อาจจะ เสียงสะท้อนนะครับเนาะ
ไอ้นั่นดูเลย
นี่ครับ
เออ
นี่ครับฐานชั้นแรกนะครับชั้นสองชั้นสามครับนี่
ไอ้เจ้านี่
นี่ครับ สึกมากเลยทีเดียวนะครับมองยังไม่ค่อยออกนะครับ เห็นเป็นลางๆนะครับนะครับ ก็ไม่ทราบพิมพ์ไหนเช่นกันนะครับ ก็ น้ำสารโอเคนะครับ หรือเพื่อนๆนะครับเซียนท่านใดนะครับสนใจนะครับอยากจะ นำไป เป็น แนวทางศึกษานะครับ หรือเซียนใหม่นะครับ ท่านเพื่อนเพิ่งจะหัดสะสมเก็บ พระนะครับก็ สามารถจะ เช่านะครับบูชาไปเป็นสิริมงคลหรือจะเป็น ตัวอย่างนะครับ เพื่อแสวงหาองค์ต่อๆไปนะครับ นะครับน้ำมันสันเต็มเลยทีเดียวนะครับครับองค์นี้นะครับ นะครับนี่นะครับเนื้อนะครับ ตุบตับยังว่าเลยทีเดียวนะครับองค์นี้นะครับเนื้อ เก่าสวยนะครับสภาพใช้สึกนะครับ คนโบราณนะครับเชื่อ เชื่อในพุทธคุณของสมเด็จนะครับก็ ญาติพี่น้องลูกหลานนะครับเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับก็จะมานำพระนะครับมาถูมาฝนนะครับหรือว่าแช่น้ำนะครับ ดื่มให้ ผู้ที่เจ็บไข้ได้ป่วย นะครับ ดื่มนะครับ ก็ทำให้หาย ป่วยได้นะครับสมัยก่อนนะครับก็จะเป็นลักษณะนั้นนะครับก็ นะครับที่ จะไม่สมบูรณ์นะครับเนื่องจากสึกนะครับก็อาจจะเป็นไปได้นะครับที่ ผู้ที่ครอบครอง รุ่นก่อนๆนะครับอาจจะนำไปทำยานะครับ แช่น้ำให้กับ ลูกหลานนะครับญาติพี่น้องนะครับดื่มกินนะครับเพื่อให้หายป่วยหายไข้นะครับ เป็นโรคต่างๆนะครับก็สามารถอธิษฐานแล้ว แช่น้ำหรือฝนนะครับให้กินนะครับดื่มกินก็หายป่วยนะครับ ก็จะเชื่อไปในทางนั้นนะครับสมัยก่อนนะครับ ก็ ครับ เพื่อนๆนะครับหรือท่านที่เข้ามาชมนะครับก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ แต่เป็นความจริงนะครับเรื่อง ที่เรามาครับ คนสมัยก่อนก็เชื่อไปในทางนั้นนะครับ รักษาโรครักษา การเจ็บไข้ได้ป่วยได้นะครับก็ นำไปแช่น้ำและ ฝนนะครับให้ ดื่มกินนะครับก็จะหายป่วยหายไข้นะครับ ครับเนื้อหาองค์นี้นะครับก็ถือว่าชัดเจนเลยทีเดียวนะครับ สวยนะครับ เต็มองค์นะครับ นี่ครับนี่คือการทูบนะครับการทูบ นี่ครับนี่ฮะมาเม็ดดำนะครับ มีนะครับมีเนื้อหามวลสารเต็มไปหมดเลยครับ ให้ภาพบรรยายเอาเองดีกว่านะครับเนาะ นะครับ เม็ดแดงก็มีนะครับ แดงน้อยนะครับเป็นแดงไม่มากเหมือน ที่เห็นทั่วไปนะครับ นี่คือเพิ่งทำมาใหม่นะครับอันนี้ ของเก่านะครับ เก่ากึกนะครับ เก่าถึงยุคเลยนะครับนี่สึกใช้สึกนะครับ
เจ้านี้
มหามวลสารเต็มองค์เลยทีเดียวนะครับสำหรับสมเด็จวัดระฆังองค์นี้นะครับ ก็อย่างว่านะครับคนโบราณนะครับเขา ไม่ได้ เจ็บนะครับ เอามาใช้นะครับคือต้องใช้ พุทธคุณนะครับไม่ได้เอามาเก็บไว้บนหิ้งนะครับ เนื่องจากว่าบางท่านนะครับก็ใช้ลวดถักนะครับแฝนคอนะครับ สายทองแดงถักนะครับสมัยก่อนนะครับ ก็จะสึกง่ายอย่างนี้นะครับสึกง่ายนะครับ ทำการเวลานะครับ พระอายุร้อยกว่าปีสองร้อยปีมันก็จะ มีสึกนิดก่อนเป็นธรรมดานะครับจะให้คมกริบอย่างนั้นคงเป็นไปไม่ได้นะครับ ถ้าคมกริบนี่คือว่าไม่เคยเอาออกมาใช้เลยนะครับ
ไม่ทำ
สำหรับองค์นี้นะครับใช้สึกนะครับ เห็นชัดเจนเลยนะครับเม็ด มวลสารนะครับเต็มองค์นะครับ
ไม่ใช่
นี่นะครับ ไม่ต้องบรรยายมากนะครับให้ภาพบรรยายเอาเองนะครับ อันนี้ก็คือนะครับการของการทูบนะครับ ถ้าท่านสนใจนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้ครับที่เบอร์โทร ศูนย์ หก หก ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด สี่ สี่ นะครับ องค์นี้นะครับ นี่ก็ยังเปิดอยู่ที่นะครับ หลักแสนต้นๆนะครับองค์นี้นะครับ ถ้าท่านสนใจนะครับอยากจะ บูชานะครับนำไป ครอบครองนะครับเป็นสิริมงคล จริงๆนะครับก็ <coughs> สามารถโทรเข้ามาคุยกันได้นะครับ <coughs> ตามเบอร์โทรนะครับ ก็ ยินดี รับฟังและให้คำปรึกษา ขออภัยครับไม่ใช่ให้คำปรึกษานะครับพูดผิดนะครับ คุณน้อยนะครับก็ยินดีนะครับ พูดคุยด้วยนะครับยินดีนะครับพูดคุยนะครับ ต่อรองกันได้นะครับ ไม่ใช่ว่าคำให้คำปรึกษานะครับขออภัยนะครับผมไม่ใช่เซียนใหญ่นะครับ ข้อมูลก็ยังไม่เต็มเท่าไหร่นะครับก็ มีรู้มั่งนะครับ งูปลาปลานะครับก็ จะพูดคำว่าให้คำปรึกษานี่ก็ยังใช้ไม่ได้นะครับสำหรับผมนะครับ ก็ยังเรียนรู้กันต่อไปนะครับ ครับสำหรับองค์นี้ท่านใดสนใจนะครับก็สามารถโทรเข้ามาได้นะครับ ยินดีนะครับแบ่งปันนะครับ นะครับด้านในนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงต้องทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้พบกันใหม่นะครับคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ